ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมนะครับเปเป้22ล้อหาประสบการณ์มาแบ่งปันนะครับ วันนี้เรามากันที่โรงงานปูนอุดมนะครับ จะมาขึ้นงานกันนะครับ แต่ว่า คิวของเรามันขึ้นตอนบ่ายนะครับ เราก็เลยพอมีเวลา ก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่า นะครับเกี่ยวกับ วงเดือนนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่า วงเดือนคืออะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับรถพ่วงนะ ผมทำคลิปสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะผมก็มือใหม่หัดขับนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ22ล้อคันนี้นะครับ ซึ่งผมมาขับวันแรกผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นสาระ นิดหน่อยๆนะครับผมนะครับ พอเข้าใจง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับ วงเดือนนะครับ วงเดือนคืออะไรนะครับ วงเดือนก็คือตัวนี้นะครับ ไอตัวล้อที่อยู่กับ ตัวลูกนะครับ ตัวล้อที่อยู่กับตัวลูก นะครับ ตัวล้อที่อยู่กับตัวลูก ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าวงเดือนนะครับ ซึ่งนะครับ วงเดือนก็คือมันสามารถ เลี้ยวไปเลี้ยวมาตามที่ตัวแม่มันดึงไปนะครับ นี่ตัวแม่มันนะครับ เพราะตัวแม่มันดึงไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันก็จะเลี้ยวตามนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเลี้ยวตามนะครับ เลี้ยวตามได้นะครับ คราวนี้มาพูดถึงตอนที่เราถอยนะครับ ตอนที่เราถอยที่เขาพูดกันว่า บางคนก็บอกว่าถอยเอวอ่อนนะครับ บางคนก็บอกว่าล็อกคอถอยนะครับ ล็อกเอวถอย ล็อกคอถอยนะครับ ก็แล้วแต่กรณีเนาะแล้วแต่กรณีว่า ใครจะล็อกไม่ล็อกนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับ ตัวล็อกไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องแป๊บนึงครับ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกนะครับ ผมตัวล็อกซึ่งใช้เวลาที่เราจะถอยหลังนะครับ ล็อกเพื่ออะไรนะครับ ตัวล็อกตัวนี้จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ลมนะครับ พอเรากดสวิตช์ปั๊บนะครับ มันจะดันในตัวเหล็กเนี่ยครับ เหล็กเนี่ยครับ ให้ลงมาเพื่อที่จะเข้าช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้นะครับ ไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันจะอยู่กับ ตัวถัง ของตัวลูก ส่วนเหล็กตัวเนี้ย เป็นตัววงเดือนที่เลี้ยวไปมาได้นะครับเลี้ยวไปซ้ายไปขวาได้นะครับ อันนี้พอเรายิงล็อกปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยจะเข้ามา อยู่ในร่องเนี้ยนะครับมันก็จะล็อก เพื่อนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเราถอยนะครับไม่ให้วงเดือนนี่พับ ไปซ้ายหรือไปขวานะครับผม มันก็จะล็อกไว้นะครับไอ้ตัวสามเหลี่ยมตัวเนี้ยครับ มันก็จะเลี้ยวไปมาไม่ได้นะครับมันก็จะไปซ้ายไปขวาก็คือมันจะอยู่ตรงเลย มันจะอยู่ตรงกับตัวถังเลย นะครับ มันจะทำให้เราถอยง่ายขึ้นนะครับในกรณีที่เราถอยตรงๆนะครับ ถอยตรงๆนะครับ ถ้าถอยบิดซ้ายบิดขวาก็แล้วแต่กรณีนะแล้วแต่กรณีว่าจะบิดเยอะไม่เยอะนะครับ ไอตัวล้อเนี่ยล้อคู่เนี่ย มันก็จะถูกล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนอีก กรณีนึงก็คือเวลาเราถอยนะ ถ้าเรายิงล็อกตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ปุ๊บ นะครับ เราอยู่ที่ตัวแม่เราจะควบคุมยังไงนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมให้ดู ชัดๆอีกรอบนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่ชัดเจนนะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ คือตอนนี้วงเดือนมันอิสระ เพราะเราวิ่ง ลากตัวลูกมามันอิสระ มันก็จะเลี้ยวตามแม่มันนะครับ แม่มันเลี้ยวไปทางไหนไอ้วงเดือนตัวเนี้ยมันก็จะเลี้ยวตามนะครับไอ้วงเดือนตัวสามเหลี่ยมเนี่ยครับ ตัวที่มีสลักนะครับเนี่ยไอ้ตัวล้อคู่เนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ย นะครับมันจะเลี้ยวตามแม่มันไป นะครับ นะครับเราพามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ คือลักษณะตอนนี้มัน เลี้ยวฝั่งซ้ายไปนิดนึงนะครับ เลี้ยวฝั่งซ้ายไปนิดนึง แต่ถ้าคนที่ขับใหม่ๆนะครับแล้วต้องการถอยนะครับ เราก็ต้องดึงนะครับ ดึงให้ตัว วงเดือนมันล็อกนะครับ ตอนนี้มันเอียงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนถอยแล้วล็อกให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่ากรณีไหนต้องล็อกกรณีไหนไม่ต้องล็อกนะครับ ตัวนี้เรายังไม่กดตัวล็อกลงมานะครับ ว่าผมจะพาให้ดูนิดนึงก็ได้ครับว่า เวลาล็อกมันจะล็อกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดสวิตช์ เราจะทำสวิตช์ control ไว้ในรถนะครับ สวิตช์ control เราจะอยู่ในรถนะครับ เราจะกดสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวยิงล็อกคอ จะได้ยินเสียงนะครับ อันนี้คือปลดล็อก ตัวนี้คือยิงล็อกนะครับ เรามาดูว่า เวลาเรายิงล็อกแล้วมันทำงานแบบไหนล่ะ บางคนไม่เข้าใจจริงๆนะครับ แต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมทำเผื่อคนที่ไม่รู้ นี่ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย มันถูกดันลงมารอ หมายถึงมันดันลงมารอนะครับ รอที่จะ เข้าช่องล็อกนะครับ แต่เนื่องจากเราจอดรถไม่ตรงนะครับ ตัวล็อกตัวนี้มันก็เลยจะไม่เข้าไปในร่อง แต่มันรออยู่นะครับ มันดันรออยู่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปลดล็อกออกนะครับ ไปปลดล็อกมันจะยกขึ้นนะ มันจะยกขึ้น เวลาเราปลดล็อกมันจะยกขึ้น นี่นะครับ กด ไปดูกันนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ เห็นไหมครับ มันจะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น นะครับ มันจะยกขึ้น มันจะไม่ลงมานะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกคอวงเดือนนะครับ ล็อกเอว นะครับ ถอยตรงๆก็แนะนำให้ล็อกไปเลยครับ มันจะง่ายนะครับ เว้นแต่ว่านะครับ บางคนนะครับ ต้องการถอยเอวอ่อนอย่างคนที่เก่งแล้วหรือไม่ก็ กรณี รถมันหนักนะครับ มันบิดเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยางระเบิดนะครับ ก็เรื่องวงเดือนก็มีประมาณนี้ครับ ผมเรื่องวงเดือน เรื่องล็อกเอวไม่ล็อกเอวนะครับ ล็อกคอกับไม่ล็อกคอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ส่วนคลิปตัดต่อตัวลูกนะครับ ผมก็จะทำไว้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปตัดต่อตัวลูกนะครับ ว่ารถเราเป็นรถแบบดัมไม่ได้นะครับ มันก็จะมีตัวนี้เนี่ยเรียกว่าแขนวงเดือนนะครับ แขนวงเดือน แขนวงเดือนตัวนี้เป็นสลักนะครับ เวลาเราจะถอดลูกนะครับ ออกจากแม่เราก็จะยกสลักตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกดันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ของเรามันจะมีสายอยู่นะครับ ก็คือมีตัวนี้เรียกว่า สายปลั๊กไฟนะครับ สายปลั๊กไฟ สายปลั๊กไฟ นี่ก็จะเป็นมือเสือนะครับ มีมือเสืออยู่2ตัวนะครับ อยู่ข้างกันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรถดำนะครับ มันจะมี ที่เสียบไฮดรอลิกอีก2ตัวนะครับ ก็คือไว้ยกดัมขึ้นนะครับ มันก็ต้องเสียบ ถอดในตัวตอนถอดลูกก็ถอดสายไฮดรอลิกออกด้วยนะครับ พอเวลาเราต่อลูกเราก็มาเสียบสายไฮดรอลิกเข้ากลับคืนนะครับ อันนี้ก็จะทำคลิปแบบ สั้นๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับผม ผมก็จะ พยายามหาประสบการณ์มาแบ่งเพื่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ผมทำไว้เผื่อคนที่ มือใหม่จริง ๆ นะครับ เหมือนตอนผมที่ผมมาขับวันแรกนะครับ ซึ่งไม่รู้เลยว่า อะไรคืออะไรนะครับ ก็มีความรู้พื้นฐานมานิดหน่อยแต่ไม่เคยปฏิบัตินะครับ วันนี้ก็เลยทำมาให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ติดตัวไว้นะครับ เผื่อวันหนึงอยาก ขับรถพ่วงบ้างนะครับ ผมเหมือนผมอะครับ ก็คนไหนชอบไม่ชอบก็ติชมมาได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ